ใบละ 350 บาทครับเพื่อนๆใบละ 350 บาทนะครับ เป็นแบงค์10 บาทนะครับ หลังวัดนะครับ โบราณนะครับนี่นะครับ เส้นลายน้ำนะครับ เส้นไมโครฟิล์มเนาะเห็นลายน้ำไม่มั่นใจเห็นลายน้ำแล้วนะครับ ลายน้ำนะครับ มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ลายน้ำแบบนี้ชัดครับผมเส้นไมโครฟิล์มแบบนี้นะครับ ใบละนะครับ300นะครับ50 บาทเดี๋ยวรีบเขียนราคากันก่อนเนาะใบละนะครับ350 บาทนะครับ วิธีการสั่งนะครับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งนะครับ บอกว่าสั่งแล้วทำยังไงใช่ไหมครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ บอกว่านะครับ B10 ก็คือแบงค์10 นั่นแหละ B10 นะครับรุ่นที่ 11 นะครับ R11 นะครับ B10 R11 นะครับถ้าต้องการ 1 ใบก็ให้เท่ากับเลข 1 เอาไว้นะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็เลข 1 เอาไว้นะครับ ส่วนถ้าเกิดทำไม่เป็นจริงๆ ก็ง่าย ๆเลยนะครับ 093 นะครับ 601 นะครับ เท่านี้เองครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อกันได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับแบงค์10 บาทนะครับ โบราณนะครับใบละ 350 บาทครับ